สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตแห่แบนละครมาตาลดาหลังรู้ใครเป็นผู้กำกับ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่สนุกและมีกระแสพุ่งแรงต่อเนื่องสำหรับละครเรื่องมาตาลดาทางช่อง 3 ที่ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ชมอย่างถล่มทลาย แต่ล่าสุดทางเพจปรินโก้ได้ออกมาเผยถึงผู้กำกับในเรื่องนี้อย่างเหมียวบวรรัตน์พร้อมกับแบนละคร โดยทางเพจยังลงแคปชั่นว่า ซีรีส์เกี่ยวกับความรักของพ่อ LGBTQ กับลูกสาวจากผู้กำกับที่เคยหัวเราะพ่อที่ถูกยิงเพราะห่วงลูกสาว ซึ่งเมื่อหากย้อนไปปี 2557 เหมียวได้ร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส. โดยเหมียวยังได้พูดโยงถึงมือปืนป๊อปคอร์นหัวเราะให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุยิงกันที่หลักสี่ งานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ